อ่ะตบมือตบมือเออ
กลับมาแล้วจ้า
เย้เย้ comeback
ก็คือวันนี้อ่ะเหลือแค่สามคน เพราะว่าหลายๆคนคงติดภารกิจเนอะแล้วฉันก็แบบ
ใช่
เออฉันฉันป่วยนิดนึงเพราะเธอทำใจนะแต่ฉันงัดหน้ามาสุดฤทธิ์เพื่อมาถ่ายให้พวกเธอดู
เออ
ผ่องไหมคะ
นี่คนลาเช้านะ
เออ
เออ ลาเช้าหน้าเต็ม
เออ
อ่ะ วันนี้ถ้าเห็นชื่อก็น่าจะรู้แล้วว่าเรามา react วง EMPRESS ซึ่ง
เอ็ม
อุ้ยวงน้องใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ ใหม่แบบใหม่กิ๊กเลยของจริงอันนี้ แต่เพลงเขาปล่อยมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
ใช่ สักพักแล้ว
อืม
เออ
แล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่าถ้าได้ยินครั้งหนึ่งอ่ะมันจะติดหูแบบติดเลยอย่าง
จริง
โอ้ย
อย่างเนี้ย ได้ยินผ่านๆนะ
blah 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 ท่อนเนี้ยคืออยู่ในหัวตลอดเวลา
เออก็จะแบบ ใช่
เอาแล้วฉันไม่เคยได้ยินรอเลยอันนี้
ลองลอง คือจะบอกว่าอะอย่างส่วนตัวฉันอะฉันอะเคยเห็นหน้าเห็นตาน้องเบลมาก่อน เพราะว่าเราก็คือแบบว่าเออเห็นน้องๆวง
อืม
cover อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยพอแบบว่าเออ เห็นน้องแบบมีการ cover นี่โน่นมา
อ่า เป็นรุ่นพี่ cover ใช่ไหมเราอ่ะ <laughs>
บ้าไม่ใช่เออแต่คือคือเราเคยตามวงโคบรู้จักวงโคบอะไรอย่างงี้
อ่า
แล้วก็เอออุ้ยน้องนี่น่าน่ารักจังเลยแบบได้มาเป็นศิลปินแล้วก็แบบอุ้ยปัง แล้วนี่คือรู้สึกว่าด้วยความสามารถน้องอะมันครบเครื่องจริง เพราะฉะนั้นแล้ว
อืม
สนับสนุนวง EMPRESS กันด้วยนะคะ เป็นวงน้องใหม่ที่แบบน่าติดตามมากๆ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ต้อง react blah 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 เออ
ใช่ก็เพลงเพลงมีเพลงน้องมีเพลงเดียวเนาะ
เออใช่ มีเพลงเดียวจ้าตอนนี้
เออ ในอนาคตอาจจะมีอีกมาเยอะๆแล้วก็ติดตามน้องๆกันเยอะๆ
รอเลย
เพราะฉะนั้นไปดูเลยไหมล่ะ
ไปเลย
ไปเลยจ้า
เพราะว่าแต่ละคนคือแบบเปรี้ยวเซียวมาก
อุ้ยอุ้ย Rising Entertainment
เออ
พี่
เอ้าชิน
เฮ้ย
ชิน
ชินนะ
เป็น ซี อีโอ
Exclusive
ปะ
Exclusive Producer
เอาเหรอ่
ใช
นึกว่าเป็น ซี อี โอ
อุ้ยลุกดูโตนะ ดูแซ่บอ่ะ
เออ
ผมยาวทุกคนอ่ะสวยมาก
อุ้ยน่าระบำหน้าท้องมากดนตรีเปิดมา
เฮ้ย เออ นี่น้องเบลเลิศ
เอ
อุ้ย
อื ม
อ เป็นเพลงนะแบบว่าเฟียดเฟียด
เออ
character ดี
เออ
character สาวแซ่บ
ฉันจะไม่ทน
ห่าง ห่างตาถึงขมับชอบมาก เปรี้ยวมาก
คนนี้น่าฟุ้งมาก
คนนี้ใครนะ เคซี่ เคซี่เคซี่เหรอ
เออ
ทุกคนถ้าพูดชื่อผิดก็มาบอกได้นะ
เออขออภัยนะ เพราะว่าแบบ เออยังจำได้ไม่ครบจริงๆค่ะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยสวย
จริง เฮ้ยฉันฉันเปิดโพยหน่อยดีกว่าดูซิที่ฉันดูจากทวิตเตอร์เมื่อกี้
โอ้ยขนลุกเลยเซ็กซี่เกิน เฮ้ย
ดีมาแล้วมาแล้ว
แค่นี้ยากอี
แบบว่า
บลาบลาบลา
โอ้ยทั้งสองคนร้องตาม
เพราะว่าฉันอะเคยเห็น TikTok มาก่อนเว้ย แต่คือยังไม่ดู เอ็ม วี จริงๆเออ
นี่ก็ได้ยินตามงานเฟซต่างๆเออ
เพลงติดหูจริง
นี่ชอบน้องเสื้อยีนอ่ะหรือว่าเขาเนี่ยคนนี้น่ารัก
เออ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  แล้วหน้าเนอร์จริตจริตคือแบบไปหมดอะ
จริตดีสุด
จริง
ๆอ่าแรปแรป
แรปเปอร์
โว้
ขนลุกนะเนี่ย
อุ้ยน้องบิวแล้วหมอ
สวย
เลิศ
สวยเนาะวงเนี้ย
ชอบว่ะ ชอบอ่ะชอบคนแรงๆ
จริงไหนเนี่ยกดโพยสิ
energy มันดี
เออแฝดผมคนละสี
อา
อุ้ยเอ่ อเขาคล้ายกันมาก
อ๋อน้องเขาชื่อแจ็คพอตผมแดง
อืม
อ่า
อุ้ยปัง
วันนี้แซ่บมาก
อุ้ย
ชอบบิดอ่ะ
จริง
เอ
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 อ
อ
อ อ๋อน้องคนนี้ตะวันคนที่แบบ
บลาบลาบลา
ผมดำเมื่อกี้
อืม
น่าน่าน่า
ชุดปังทุกชุดเลยอ่ะ
ใส่แดนเลยอันเนี้ยแบบดี
จริง รู้สึกว่าอยาก
เรา
cardio ด้วยเพลงเนี้ย
<laughs> มันน่าจะมัน
เอ็กซ์ตร้าพอเยอะนะเนี่ยแบบ
จริง
ใช่มันแบบเหมือนทีมโค้ชหมดเลยปะเนี่ย
เออนั่นดิ
หรอ
เฮ้ยเลิศว่ะ
โอ้ดีมันเลิศ สวักแบบสุด
อืม
จริง
เนี่ยผมยาวหมด
ดึงดูดมาก เออเออ ขอเหอะเพลงนี้ขอชาร์จ Spotify หน่อยต้องขึ้นแล้ว
ๆชอบ
เนี่ยชอบตอนนี้
อุ้ย คนนี้น้องคนนี้น้องคนนี้ โอ้ย น้องคนนี้
นี่ก็ดูบ่อย
น้อง
ดู
เลย
ที่เมคัส
โพยอยู่น้องที่ไหมคะน้องที่ไหมคะ
เออโดนหินไปคัด
อ่านี่ไงน้องแนท
อืม
อุ้ย
น้องทวินเทล
น้องเบลน่ารักมากเลยอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ค่ะ
อุ้ยไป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  Empress
เออ เพลงแบบโคตรตืดอ่ะ
มันทำให้นึกถึงแบบว่า feel Mega Crew street dance อะไรอย่างเงี้ยเธอมันดี
เออ เออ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  เออ
มันไฮป์อยู่นะ
เออมันดี
จริง
อ่
เออ
เอ
า
อุ้ย queen ไม่ไหวแล้วนะ
อ
จักรพรรดินีเอ็มเพรส
เออของจริงว่ะ
เออ
จบแล้ว
อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวนะเพิ่งดู
อ่ะไปแล้ว
มีมีอะไรปะมีอะไรหมดยังหมดแล้วใช่ปะ
ไปแล้ว ไม่มีไม่หมด
อืม
เอ้ยมันมีต่ออีกหน่อยลองดูดิเผื่อมันมีอะไร
มีหรอมีอะไรอ่ะ
อ่า special thank into it ถึงว่า ตาจะถึงขมับแล้ว
บีทแอคทีฟ
Beat Active
อ่า Empress อุ้ยไม่มีแนะนำแบบ
อ่ะจบแล้วจบจบจริงละอันนี้
ไม่มีจบแล้ว
อุ้ยฉันอยากรู้ว่าแบบมีแนะนำอะไรบ้างไหมขอโทษค่ะไม่ได้ใช้สปอนเอ่อไม่ได้ใช้ YouTube Premium
<laughs>
เพราะฉะนั้นแล้วสปอนเซอร์เข้าได้นะคะเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเอ่ยก็ตามหรือแม้แต่ น้ำนะคะ
เออน้ำ
สามารถเข้าได้เพราะว่าฉันทานจริงๆนะคะ
ขนม อะไรก็แล้วแต่
จ้า
เอออุ้ยแต่อันนี้แบบเสียดายนิดนึงที่เขาแบบไม่มีแนะนำน้องๆหลัง เอ็ม วี เพราะด้วยความที่ว่าเป็นเอ็ม
อืม
วี แรกอะอยากให้มี
อืมเป็นเดบิวต์
เออ
แนะนำ
ด้วยเนาะ
ใช่แบบนิวบี้เนาะ
อืม ใช่
คนอาจจะยังไม่รู้จัก
เ
แต่ว่าแอบเข้าไปส่อง Twitter เขาแล้วฉันเห็นว่ากราฟิกเขาก็สวยอยู่แบบว่าแบบ
ใช
อืม
แนะนำชื่อน้อง
่ อ๋อนี่ไงนี่ไงน้องเขามีแบบแนะนำแบบทีละคนทีละคน
อ่าเป็นวิดีโอแยก
ใช่เอ้ยมีครบปะ เหมือนจะมีแค่
ไหนอ่ะ
มี อ๋อ เป็น performance อ๋อเฮ้ย
เป็น performance video
performance video เหมือนจะมีแยกแยกกันด้วยนะ แบบไม่ได้ครบทุกคนอะไรอย่างงี้
อืม
แล้วก็แบบมีแบบรวมอะไรอย่างงี้
อ่า group perform ต่าง
เออ โอ้ย Atmos เป็นสปอนเซอร์ เอ่อ group performance ด้วย เลิศนะ ก็คือบอกเลยว่าวงนี้เสียงดีเต้นเลิศแบบแบบท่าเธอ inner คือแบบโอ้คุณนะ
ๆโอ้ energy ดีมากชอบมาก
จริงจึ้งมาลุอึ้งเกินอ่ะ มันสุดอ่ะ
<laughs>
ๆฉันชอบคอนเซปต์เพลงนะแล้วก็แบบอย่างไอท่อน blah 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 ท่อนหลังอ่ะ
อืม
มันเหมือนแบบว่ามันเป็นท่อนของเสียงผู้ชายอ่ะเสียงคนอื่นอ่ะ
อืม
อืม
มันเหมือนแบบว่าเป็นคำที่แบบว่าเอ่อพูดไม่ดีกับเราอ่ะแต่มันกลายเป็นคำว่า
อืม
blah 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 ไปหมดเลยอ่ะมัน
อ่
เออ
แบบ
า
เออ
เฮ้ยคอนเซปต์มันดีเพลงมันถึง
พูดอะไรคะไม่ฟังค่ะไม่ฟังค่ะอย่างเงี้ยเหรอเออ
ก็แบบพูดมาดิบลาบลาบลาอะไรอย่างเงี้ย
เออสิ่งที่ฉันได้ยินมันก็แค่แบบ blah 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 อย่างงี้
เออ
<laughs> ชอบแต่ชอบความแบบว่ามันมีช่วงที่เนื้อเพลงมันมีเซ็นเซอร์ตรงนั้นอะ
ใช่
อืมอืม
มันให้ energy ที่แรงออกมานะพุ่งออกมาเลยอะดีมาก
แล้วพอเซ็นเซอร์ปุ๊บแล้วแบบเป็นจังหวะที่น้องถีบแบบ
เหยียบ
เออมันมันดี <laughs> เออเลิศ
โอ้โห ขนลุกแบบขนลุก นี่ก็รู้สึกว่าวงเนี้ยเป็นวงที่มีของและน่าติดตามมาก
จริงเพราะนี่รู้สึกว่าวง่การ
ใช
T-pop เราอะยัง
อืม
ไม่ค่อยเจอวงที่เดบิวต์ด้วยนะเดบิวต์มาด้วยลุคแบบนี้
เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่
แรงๆ
เออ
ใช่เพราะปกติถ้าแบบเดบิวต์มาก็จะแบบเพลงก็
เลย
มันก็จะเริ่มมาเป็นแบบ newbie น่ารักน่ารักมาก่อนัอะไรอย่างเงี้ย
แบบ เออ น่าร ก คืออาจจะมีความเปรี้ยวซ่านิดนึงแต่อาจจะไม่ขนาดนี้
เออ
อันนี้คือแบบปุ๊หู
อืม
นี่คือ
เลิศมากขนลุก
queen เปิดมาสุด
ก็สมชื่อ EMPRESS ไง
ชอบมาก
ๆเออมีท่าแล้วมีท่าของ
แบบว่าจักรพรรดินี
สุดๆ
เขาด้วย
ต้องให้เขาเลยนะ นี่เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเพราะฉะนั้นแล้วขอร้องนะคะ ติดตามน้องๆด้วยเออ
จริงทุกคนสนับสนุน
อืม
เป็นกำลังใจด้วย
น้องกันเถอะ
เอ็ม วี หกแสนวิวคนไทยทำอะไรอยู
เอ่ อ มาดูได้แล้วแล้วจะบอกว่าตอนนี้น้องมีช่องทางติดตามไป
ทำอะไรอยู่
Twitter ด้วยอย่าลืมติดตามนะคะ
อืม
แล้วก็จะบอกว่าจะมีทางอะไรทำกับจอยหรือเปล่า อ่ะ ไม่รู้นะ
เอาไม่รู้พูดแค่นี้แหละพูดแค่นี้
ไม่รู้พูดแค่นี้เพราะฉะนั้นแล้วติดตามนะจ๊ะ อันนี้ขอขอไม่พูดนะ อุ๊บอุ๊บ
ไม่ได้มีพิราบนะคะ
เออ
อันนี้ไม่รู้จริง
ไม่ไม่ได้ไม่รู้เลย
เออ ไม่ได้พี่รู้พี่เล่าอะไรแล้วแบบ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 เออวิคลิปนี้ถ้าฉันพูดไม่รู้เรื่องต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าสติสตังค์ฉันก็ไม่ค่อยมีจริงๆในวันนี้ฉันปวดท้องมากค่ะคุณนาเออ แต่รู้สึกว่าประทับใจในหลาย
อืม
ๆ อย่าง ตัว เอ็ม วี มันทำให้รู้สึกว่าแบบเออมันหายขึ้นมาเนาะจังหวะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันไอ้นี่ด้วยอย่างที่บอกว่าท่อนฮุกอะมันติดหูใช่ไหม
มันเลิศ อืม อืม
อืม
แล้วถ้าใครสังเกตอะเมโลดี้มันจะมันจะมีแต่เสียงกับเสียงเหมือนเสียงตุ่มๆอยู่ข้างหลังอะ
เออเออ
อืมอืม
ซึ่งมันแทบจะยากมากๆถ้ามันไม่ใช่ท่อนที่เขาเรียกว่าอะไรมีดนตรีเยอะๆแล้วติดหูคนอะ
เออ เออเออ
อืม
อันนี้คือแบบใหม่แบบสับสุดๆเลิศ
เออเออเออ จริง
ก็ในส่วนของ member ถ้าเกิดแบบว่าใครอยากมาขายอะไรใครก็ขายใน
อืม
เออขายเถอะขายเถอะอยากรู้จักนะ
คอมเมนต์ได้เลยนะเพราะว่า
เออเออเออ
เอาดีๆ
เออเราก็เป็นมือใหม่เนาะแบบว่ากับวง
ใช่
อืม
นี้
คือเนี่ยไปหามาแต่ข้อมูลอายุน้องเขายังไม่ได้มีออกมาบอกกันอะไรเลยใช่
เออพยายามหาอยู่ว่าแบบประวัติประวัติ EMPRESS คืออะไรคะ
เออประวัติมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบเออเท่าที่เจอเขาก็เรียงแบบเรียงเรียงเรียงเปิดตัวคนมา แต่เราก็ไม่รู้ว่าน้องๆอายุเท่าไหร่กันบ้าง
อืม
อืมฮึ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบน่าจะอายุยี่สิบขึ้นแล้วแหละเออน่าจะโตแล้ว
ใช่ใช่ ก็คิดว่าน่าจะโตแล้วแหละโตแล้วในระดับหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
ไม่อาจซับได้
เออเพราะฉะนั้นแล้วแบบ เออมามาขายน้องกันหน่อยมาขายได้เลย คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปตอบนะจ๊ะ แล้วก็เออคลิปต่อไปจะเป็นอะไรจะมีอะไรมาให้ติดตามหรือเปล่ายังไงฝาก
เออ
Joylada ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ คอนเทนต์แบบนี้ลงที่แอปพลิเคชัน Joylada ด้วยนะ และก็ YouTube ของ Joylada เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Joylada กันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยฝากติดตามน้องด้วยค่ะ